สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่สุคนนะครับ มาพบมาพ้อกับการเฮ็ดพิณกระป๋องนะครับ ใน ตอนที่4แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเจาะรู ใส่สายนะครับพิณกระป๋องตัวนี้ก็สิเป็น พิณกระป๋อง2สายนะครับบ่เฮ็ด3สายเพิ่นว่าเจ้าของมัก2สายนะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วรูร้อยสายนะครับ ต่อไปนะครับ ก็สิมาเจาะหน้านะครับ เจาะรูข้างหน้า นะครับเฮ็ดเป็นรูแบบเรียบง่ายนี่แหละครับบ้านๆเฮาปกติก็ ตั้งแต่ผมยังน้อยๆผมก็เอาตะปูแล้วตอกเอานะครับ ตะปูตอกให้มันเป็นรูกลมๆนะครับ ตอกไปตอกไปอันนี้มีสว่านนะครับ สว่านก็สิเฮ็ดให้รวดเร็วแล้วก็บ่อันตรายนะครับ เจาะ ตามที่เฮา ต้องการนะครับ มักหลายก็เจาะหลาย นะครับ เจาะไปนะครับ ตามจินตนาการบางผู้บางคนมักเป็นรูปวงกลม บางคนมักเป็นรูป สี่เหลี่ยม นะครับ เพราะว่างานพิณ ไทบ้านเฮานี่มันเป็นงานแบบหยาบๆนะครับ เฮ็ดไปตาม ปรับ อุปกรณ์มาเป็นพิณ ใช้วัสดุจาก ของเหลือใช้ นะครับ แล้วๆนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่5ด้วยครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ